ธิบ้างตอนนอนสมาธิอ่ะ นอนสมาธิเป็นยังไง ยังไม่เสร็จธุระยังคุยกันอยู่อาจารย์ก็จะนั่น ยังไม่เสร็จธุระ อาตมาไม่อยากรบกวนคนอื่นนะ <coughs> ช่วงนี้ บอก แสดงธรรมนำสมาธิว่างั้น จริงๆมันก็ต้องได้ทำทุกครั้งนะพวกเราก็ทำไปแล้วสมาธินะ จริงๆแล้วความรู้ของพวกเราเนี่ยเยอะแยะมากมายนะพวกเรานะ เยอะทางโลกทางธรรมมันคล้ายๆกันนะ คล้ายๆยังไง ทางโลกพวกเราเรียนเยอะไหม เรียนเยอะไหม ทำถึง 15% ไหม ถึง 15% ถึง 30% ไหม ที่เรียนเยอะๆนั่นไง ทุกวันนี้ยิ่งเรียนเยอะเรียนกี่ปี ฮะ มีปอเด็กเล็กด้วยกี่ปีปอเด็กเล็กอ่ะ อนุบาล3ปีใช่ไหม3ปีประถมอีก6ปีเป็นอะไร9ปี มัธยม6อีก9เป็นเท่าไหร่ทีเนี้ย20เท่าไหร่9ปี9ปีกับอีก6ปี เป็น15ปี ปริญญาตรีอีก4ปี เป็นเท่าไหร่ เยอะมากเรียนเยอะมาก ยังไม่เสร็จธุระจริงๆ ยังคุยกันอยู่ไง <coughs> พระก็เหมือนกันนะพวกเรานะ พระก็เยอะมาก เรียนเยอะ นะเหมือนกันกับโยมอันเดียวกันเลยนะ เรียนเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่ให้ทำนะ มีเท่าไหร่ ที่ให้ศึกษาจริงๆนะ3จีบไง3ที่ศึกษาจริงๆนะ ก็เรียกว่าไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาทีนี้นะพระนะเยอะแยะแล้วไอ้ศีลก็ไม่ให้ทำอีกต่างหากนะ ห้ามทำเนี่ยห้ามรับห้ามกินของที่ไม่ได้ประเคนอย่างนี้นั่นนะเห็นไหม ท่านห้ามคือไม่ห้ามทำอ่ะนะห้ามขุดดินฟันไม้ห้ามนั้นห้ามนี่โอ้ยมาว่าพระเจ้าเนี่ยท่านเมตตาพระจริงๆนะคือท่านห้ามทำน่ะมันดีไหมห้ามทำอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะดีไหมพวกเรา จะไปไหนไปไหนก็คือแม้แต่การใช้จ่ายเงินทองก็ไม่ต้องทำอะไรญาติโยมจัดการให้อย่างเงี้ยนะคือมันไม่มีไง ไม่มีเงินเลยว่างั้นเถอะแล้วจะทำอะไรก็โยมจัดการให้ดีไหม พระเจ้าบอกโอ้โหดีมากเมตตาว่างั้นเถอะ ห้ามขุดดินฟันไม้ห้าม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 คือไม่ให้ทำอ่ะไม่ให้ทำก็ดีดิก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้นะแต่สิ่งที่ต้องทำคืออันเดียวคือสมาธิ นะเอาวันนี้จะพูดให้ฟัง3 3 3นะ บอกหวย3 3 3 3 3 3มันคืออะไรศีลสมาธิปัญญา ศีลท่านห้าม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  สมาธิ ให้ทำให้มากปัญญาก็ไม่ต้องทำมันเป็นเองเกิดเอง พวกเราฟังเฉยๆพวกเราเข้าใจไหม ที่อาจารย์พูดเมื่อเช้านี้เข้าใจไหม ฟังเฉยๆนะ แค่ตั้งใจฟังเนี่ยเข้าใจนั่นแหละก็เรียกสมาธิ เข้าใจนั่นแหละก็เรียกปัญญาเหมือนกันทำสมาธิเฉยเนี่ยเกิดปัญญา แต่ถ้าไปคิดพินิจพิจารณาวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าสังขาร ไม่ใช่ปัญญา ถ้าปัญญาที่เกิดจากสมาธินี่คือชัดเลยจบเลยอะไรนี่น้ำ ยกขึ้นอีกกี่ครั้งก็คือตอบว่าน้ำอยู่ดีไม่มีคำว่าเอ๊ะต้องวิเคราะห์ไม่มีเลย เหมือนกับ ไฟ เนี่ยเทียนเนี่ย <coughs> เด็กตัวมันกำลังคานไปเนี่ยนะสมัยก่อนเป็นตะเกียงเด็กมันคาน จะไปจับไฟพ่อแม่ก็จะดึงไว้พี่ก็จะดึงไว้ ถามว่าเด็กไม่ได้จับไฟมันจะเข็ดเป็นไหม มันจะเข็ดไหม ไม่เข็ดต่อเมื่อใดที่พ่อแม่เผลอหรือว่าพี่น้องเผลอนั่นแหละ มันไปจับไฟครั้งเดียวนะ ร้องจากเลยนะถามว่ามันจะจับอีกไหม มันรู้ชื่อไหม ไม่รู้ชื่อนี่แหละก็เรียกว่าปัญญานะ เห็นสาเหตุของความทุกข์จริงๆที่มันเกิดจากอะไร ที่อาจารย์ว่าเนี่ยแค่เนี้ยแค่นิดเดียวเองนะพวกเราจะรู้เลยว่าอ๋อตื่นขึ้นมาทำไมคิดเรื่องอะไรทำไมนอนหลับทำไมมีความสุข พอคิดเรื่องอะไรมันทุกข์เราไม่เห็นเฉยๆทำไมไม่เห็นเพราะมันความเคยชิน ขณะที่เราเครียดเราเครียดเนี่ยนะไม่รู้ตัวนะว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้เราไม่รู้ตัวเรามันทุกข์ ต่อเมื่อมันหนักๆนั่นแหละถึงรู้ เหมือนกันกับที่คนที่กินเหล้าสูบบุหรี่ขอโทษนะคนที่กินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ย <coughs> ตอนที่เขากินอยู่นะเขารังเกียจไหมเขาเหม็นไหม เหม็นเหล้าไหม ไอ้ขับบาร์เนี่ยนะแต่ ฟังเขาพูดเฉยๆหรอกฟังที่ลูกศิษย์เขามาบวชน่ะนะ เขาไม่สูบบุหรี่นะแต่เขาเข้าไปตรงนั้นบุหรี่เขาเหม็นไปหมดนะเขาบอกนั่นนะแต่ทำไมคุณเข้าไป มันหลงไงไม่ได้กลิ่นเลย ถามหน่อยทีนี้อ้าวคนที่กินเหล้าแล้วเขาเลิกเหล้าทีเนี้ย พอไปเห็นเพื่อนกินเหล้า เขาจะเห็นอะไรไหม เฮ้ยทำไมพวกคุณคุยเสียงดังเหลือเกินอ่ะเฮ้ยทำไมพวกคุณเหม็นเหลือเกินอ่ะใช่ไหม คนสูบบุหรี่ก็เหมือนกัน แต่มาก็สูบบุหรี่นะเมื่อก่อนนี่นะ สูบจนบวชนั่นแหละ พอบวชแล้วก็เลิกเลย40 ปีแล้วเลิกมาเนี่ย พอเลิกแล้วเหม็นเหม็น <laughs> เลิกบุหรี่แล้วเหม็นเหม็นเขาสูบไปไกลขนาดนั้นก็ได้กลิ่น เนี่ยนั่งอยู่อย่างเงี้ยถ้าใครสูบบุหรี่ติดผ้าเฉยนะอาจารย์ก็ได้กลิ่น เหม็น เหมือนกันกับ เราติดอะไรอยู่เราหลงอะไรเราจะไม่รู้โทษของเขาเหมือนกับเราอยู่กับความคิดความเครียดนะเราไม่รู้ว่าความคิดความเครียดเป็นความทุกข์แต่พอออกจากตรงนั้นคือจิตสงบไง บอกโอ้โหมันไม่อยากคิดเลยนะ โยมที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยอยู่โรงพยาบาลเจริญกรุงนะบอกโอ้โหอาจารย์ทำไมมีความสุขอย่างงี้คือเปลี่ยนพฤติกรรมหมดเลยความที่เป็นนางมารร้ายน่ะนะพูดอะไรก็เอาตั้งแต่อกแต่ใจตัวเองจะพูดอะไรก็1 บวก 1ต้องเป็น2อย่างเดียวเป็น3เป็น4ไม่ได้ หลังจากนั้นมาอายตัวเองทีเนี้ย มันมีความสุข มีความสุขขนาดไหนพวกเรา อาจารย์เคยพูดนะมีคนไปเอาไป โพสต์นะมีพระองค์หนึ่งอาจารย์ว่าเอ๊ะตกลงมันใครพูดก่อนใครกันแน่วะเขาก็เพิ่งบวชมาไม่กี่ปีเนี่ยเรามาบวชมาตั้ง 30-40 ปีแล้วหรอก นะอยากจะรู้ว่า ไอ้ทรัพย์สมบัติเงินทองของขาวที่เราหาแสวงหามาด้วยความยากลำบากทุกข์ยากกันทุกวันเนี้ยบางคนฆ่าตัวตายนั่นนะ ด้วยการแสวงหาทรัพย์เนี่ยนะ เวลาเราป่วยเนี่ยนะ เวลาเราเจ็บเราป่วยเนี่ยนะ เอาอาหารดีๆอร่อยอร่อยแพงๆมา อยากจะกินไหม เอารถหรูๆมา เอาทรัพย์สมบัติมาให้อย่างเงี้ยตอนที่เราป่วยหนักๆเนี่ยเรายินดีไหม อยากอะไร อยากหายอย่างเดียวนั่นนะนี่คืออาจารย์อยากจะสื่อว่าที่จริงนะที่พวกเราหลงกันนะต้องการน่ะนะเอาเข้าจริงๆก็ไม่มีความหมายต้องการอยากมีชีวิตอย่างเดียว ที่บอกว่าอยู่กับลมหายใจลมหายใจมันมีความมันมีคุณขนาดไหนอ่ะก็ลองดูดิป่วยสุดหนักสุดแล้วนะ อะไร เครื่องช่วยหายใจออกซิเจน เห็นไหม แสดงว่ามันสำคัญมากแต่ทีนี้เราไม่ให้ความสำคัญไง ที่อาตมาว่าไม่ให้ความสำคัญ ขอโทษนะอาตมาบวชเข้ามาอาจารย์ไม่ได้เรียนเลยนะ ที่พูดธรรมะที่อะไรต่างๆเนี่ย บาลีเยอะแยะนะอาจารย์ไม่ได้เรียนเลยนะ2 ปี แต่นั่งหลับหูหลับตาอย่างเดียว ตื่นตั้งแต่ตี 2:30นะจนทุกวันเนี้ย จนทุกวันนี้เลยนะ ทุกวันนี้โอ้ยบางทีนอน5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็ยังตื่นตี 3อยู่เหมือนเดิม ท้องเสียท้องร่วงก็ยังลุกอยู่เหมือนเดิมบางทีนี่เขาเรียกว่า ลืมความชั่วลืมทำความชั่ว ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ลุกว่างั้นนี่คือความชั่วแล้วนะ พอถึงเวลามันก็ลืมก็ไปทำเหมือนเดิมอย่างนี้นะ บางครั้งมันเหนื่อยมากๆนะ โอ้ยไม่ลุกหรอกวันนี้ตี 3ว่างั้น ไม่รู้เพลงมันมาจากไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่เป็นเด็กนู่นนะ อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรางานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หาย หลบหลีกงานเฝ้าเกียจคร้านเอาแต่สบายแก่จนตายขอทำนายว่าไม่เจริญลุกพวดเลย มันไม่ได้ยินตั้งนานแล้วแต่มันพูดกันมาในจิตเราเนี่ยนะว่าโอ๊ยจะให้ฉันนอนก็ไม่ได้เนาะอย่างเงี้ยนะ นี่นะ <coughs> ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้เรียนมาเลยนะนั่งสมาธิอย่างเดียวนี่แหละ ทำสมาธิทำสมาธิซึ่งเป็นคนที่คิดมาก เป็นคนคิดมากจนพ่อว่าให้ แล้วมึงจะเป็นบ้าตายแล้วไอ้วีเขาว่าอย่างเงี้ยโยมพ่อน่ะนะเป็นคนคิด ไม่ใช่ว่าคิดส่วนตัวนะคิดเมตตาสัตว์โลกดูนะแต่ตัวเองยากจนนะอยากจะช่วยสัตว์โลกอยากจะช่วยประเทศชาติดูนะ พอบวชมานานๆค่อยรู้ว่าโอ้มีหน้าล่ะคุณถึงบวช ใจคุณเป็นพระตั้งแต่เป็นเด็กกับเป็นโยมว่างั้น เนี่ยพอออกจากตัวนั้นมารู้สึกว่าเฮ้ยความรู้เราไม่ได้เรียนแต่ทำไมมันรู้อย่างนี้นะ รู้ไหมล่ะเด็กจับไฟรู้ชื่อไหม ไม่รู้ชื่อนะ แต่ว่ารู้ความทุกข์ก็คือสัมผัสปั๊บมันทุกข์นั่นแหละเหมือนกันเราปฏิบัติไม่จำเป็นต้องไปรู้เลยปริยัติเราไม่มีรู้เลย เพราะปริยัติเอามาจาก จิตคนทุกคนเลย เราไม่คิดโกรธใครเราจะมีความทุกข์ไหม เฮ้เราไม่คิดโกรธคิดอยากได้สิ่งนั้นนี้เราจะมีความทุกข์ไหม ไม่มีนั่นแหละนั่นแหละคือปัญญานั่นนะ อยู่เฉยๆสบายๆเนี่ยนะคุยกันเพลิดเพลินอยู่กับชาวบ้านนั่นเขาพูดเอาเรื่องไม่ดีมาพูดให้ฟัง ปิ้งขึ้นอีกแล้วนี่เนี่ยนะ เข้า <laughs> ใจไหม บางทีเขาหลอกไอ้คำพูดนั่นนะเขาหลอกเราก็ยังหลงไปตามเขาอย่างนี้นะนี่เราก็เรียกปัญญา คือทำสมาธิ <coughs> อย่างเดียวเนี่ยโอเคเลย งานวกเข้ามาตรง3 3 3ทีเนี้ย ก็โอวาทของพระเจ้าก็3แค่นั้นเองนะพวกเรานะ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยคุณสมบัติของอุบาสกก็มีแค่5แต่คำสอนพระเจ้าที่เยอะแยะมากมายพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ธรรมขันธ์หมายถึงว่าเป็นหมวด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 เลยนะ 84,000 หมวด ย่นย่อเหลือ3เอง ฟังให้ดีนะเห็นไหมสิ่งที่ต้องทำจริงแค่นี้ สัพพปาปัสสะอาการนัง คืออะไร การไม่ทำบาปทั้งปวงไง กุศลโสปสัมปทา การยังกุศลให้ถึงพร้อมเห็นไหมสกิตะปริโยทปนัง เอตังพุทธานาสาสนังด้วยนะเอตังพุทธานาสาสนัง นะการทำจิตให้ผ่องใสอย่างนี้นะนี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะ ไม่ได้หมายถึงพระเจ้าเราองค์เดียวนะพระองค์จะเทศอย่างนี้แหละ ไม่ <coughs> ให้ทำความชั่ว ก็คือมีศีลแล้วไง เราให้ทำความดี ชั่วกับดีนี่ตัดไปแล้วไม่ทำแล้วทีเนี้ย พอไม่ทำแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสไง นี่คือศาสนาพุทธนะสุดยอดตรงนี้ ศาสนาอื่นอาจจะมี ไม่ทำความชั่วแต่ก็สงเคราะห์สงหากันใช่ไหม เขาจะมีกิเลสแต่พระเจ้าไม่มีกิเลสเลยจิตใจผ่องใสนี่แหละแค่นี้เอง3อย่างเองนะพวกเรา ว่าจะว่า3มันไปอีก4แล้วนะเนี่ยนะ3 3 3คือศีลสมาธิปัญญาของพระนะ ของโยมก็แค่ได้ยินแค่3อย่างเหมือนกันนั่นแหละคืออะไร คืออะไรพวกเราได้ยินบ่อยๆนะ พูดไปแล้วเมื่อเช้านี่ แล้วตกลงอาจารย์พูดได้ประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยฮะ ที่อาจารย์พูดไปเมื่อเช้าเนี่ยนะ อะไร อะไรที่บอกว่าให้100 ครั้งทาน เอาพูดใหม่ดิ พูดอีก โอ้ยก็แค่นี้แหละ แค่นี้เองนะให้นี่เรียกทำเนี่ยก็เรียกบุญกิริยาวัตถุ3อย่างแค่นี้เราทำกันไหมอย่างนี้นะ อาจารย์เลยใช้คำว่า ใช้โอกาสเปลืองใช้ความรู้เปลือง รู้แต่ไม่ปฏิบัติมันก็จะไม่เกิดผลแต่สิ่งที่รู้ทีนี้นะถ้าเราทำมันเกิดผลแล้วนะสิ่งที่รู้นี่โอ้โหใช่หมดเลยเป็นธรรมะที่วิเศษหมดเลย มาพูดกับครูบาอาจารย์ท่าน ที่เรียนหนังสือเก่งๆเนี่ยนะสูงสุดในประเทศไทยเนี่ยก็คือปท.9นั่นนะ อาจารย์อาจารย์ ธรรมะของพระเจ้านี่ มันสำคัญหมดเลยนะผมบอกท่านนะ สำคัญหมดนะครับครับผม เนี่ย เห็นว่าอย่างนี้นะใช่ว่างั้นแต่ทีนี้มันเหมือนกับไม่ความสำคัญเพราะว่าไม่ประทับใจไงไม่เข้าไปเห็นถ้าเข้าไปเห็นจึงมีความรู้สึกประทับใจไม่มีอะไรเนี่ยนะพวกเรานะอย่างเงี้ยใครก็ไม่พูดหรอกเรื่องทานเรื่องศีลภาวนานะก็ไม่พูดไม่อยากจะพูด ก็พูดก็พอให้ทานนะก็พูดไปเฉยๆแต่ความรู้สึกไม่มีคนพูดนะ เข้าใจไหม ทานศีลภาวนาทานศีลก็พูดไปงั้นแหละ แต่ไม่มีความรู้สึกประทับใจ จริงๆแล้วเนี่ยสัพพปาภาษากรนังการไม่ทำบาปทั้งปวงทีเนี้ยชาวต่างประเทศเขาที่เขายิ่งมีความคิดความอ่านเก่งเท่าไหร่นะศึกษาพุทธศาสนานิดเดียวแค่นั้นนะพวกเราแค่ศึกษาในโอวาทของพระเจ้าหรือว่าหัวใจหลักพระพุทธศาสนา3อย่างนี่แหละ เขายกย่องให้วันวิสาขะเป็นวันสำคัญโลกเลยนะ เพราะว่าศาสนาพุทธสอนให้สันติว่าอย่างเงี้ยไม่สันติยังไงใช่ไหมไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนคนอื่นใช่ไหม ใช่ไหมไม่เบียดเบียนกัน แล้วก็ทำความดีอย่างเงี้ยนะดีอย่างไหนกายวาจาใจอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ทำเขารู้สองอย่างไงนะเขาบอกโอ้พุทธศาสนา สอนไม่ให้เบียดเบียนกัน สอนสันติว่างั้นเถอะนี่เนี่ยเขาลบราฆ่าฟันกันต่างประเทศใช่ไหม รัสเซียมีไหมรัสเซีย อะไรอีกอิสราเอลอะไรนี่ สหรัฐเอาอยู่ในเนี้ยของเราไม่มีนะของเราน่ะนะไม่มีพวกเราป้องกันอย่างเดียว เห็นไหม คือจริงๆมันเป็นอย่างนั้นพุทธเจ้าเราน่ะสอนอย่างนี้นะ ทานศีลภาวนาพวกเราก็รู้ถ้าพวกเราทำเนี่ยนะโอ้ย มีความสุขหมดแล้ว3ข้อเนี่ยนะ ถ้าพวกเราทำนะก็ไม่ได้ต้องเยอะหรอกพระก็เหมือนกันทำ3ข้อก็จบแล้ว ทำไมต้องบอกว่าทำอย่างเดียว3ข้อเนี่ยทานศีลสมาธิปัญญาแต่ว่าของโยมต้องทำนะ ของโยมต้องทำ ทานศีลภาวนาของโยมเนี่ยทำหมดเลย นะ ทำไมต้องทำสมาธิอย่างเดียวมันก็เหมือนกับ วัฏฏะ3ไง วัฏฏะ เคยได้ยินไหมวัฏฏะสงสารนะเคยได้ยินไหม มี3มีอะไรบ้าง มืดตึ๊บ กิเลส วัฏฏะแปลว่าวน มีกิเลสแล้วก็ทำกรรมไง แล้วก็มีผลก็เรียกวิบาก คล้ายกันไหมคล้ายกันไหม ศีลห้ามทำแต่สมาธิทำเหมือนกันมีกิเลสนะมีกิเลสถ้าไม่ทำกรรม จะมีผลไหม มีกิเลสเนี่ยนะไม่ทำตามอย่างนี้นะมีความรักความโกรธไม่ทำตามอย่างเงี้ย เราจะมีผลไหม ไม่มีผล เข้าใจไหมมีกิเลสก็ช่างแต่ถ้าไม่ทำกรรมไม่มีผลกรรมนี่หมายถึงกรรมดีกรรมชั่วนะถ้าทำดีก็มีผลชั่วก็เรียกวิบาก แปลว่าผล ถ้าไม่ทำก็จะไม่มีเลย เห็นไหม แล้วก็ปริยัติฟังให้ดีนะปริยัติคือตำรับตำราได้ยินได้ฟังเนี่ยก็ได้ปริยัติการศึกษาก็เรียกปริยัติ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติมีผลไหม เห็นไหมปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทก็คือผล3 3 3นี่คืออย่างเดียวคือถึงธรรม คืออยู่ตรงกลางนี่นะ ส่วนอื่นไม่ต้องทำไม่ให้ทำเลยวะนะอย่างมีกิเลสเนี่ยไม่ต้องไม่ทำนี่ไม่นั่นเลยนะพุทธเจ้าท่านห้ามทำตามกิเลสเนี่ย กินข้าวอยู่ดีๆนี่เฮ้ยกำลังอร่อยอย่างเงี้ยหยุดเลยอย่างเงี้ยนะกำลังเมามันเนี่ยต้องหยุดนะพวกเรานะ นี่เราทำตามกิเลสแล้วนอนกำลังสบายสบายเนี่ยต้องลุกขึ้นมา ไม่ได้นี่คุณจะอยู่อย่างนี้หรือคุณจะเอากามสุขหรืออย่างนี้นะ อามิตรสุขคุณจะสุขกับอามิตรหรืออามิตรมันเที่ยงแท้ที่ไหนอ่ะ มีได้มีเสียมีได้มีเสียมีได้มีได้แล้วก็เสื่อมได้เสื่อมนะ นิรามิสุขสุขที่มีอิงอามิตรพระเจ้าสอนให้เราอย่างนั้นไม่ได้อิงอะไรเลยนะพวกเรานะ ไม่ได้อิงอะไรก็เหมือนอย่างที่ว่านั่นแหละโอ้ดีใจเนี่ยสมมติว่าได้สิ่งนี้โอ้ดีใจดีใจอย่างเงี้ย แบกเยอะๆถือเยอะๆหนักไหม นั่นแหละแต่ถ้าวางนะวางของดีนะไม่ใช่วางไม่ใช่ของไม่ดีนะวางของดีเนี่ยนะ แค่วางเนี่ยนะ เบาแล้ว อย่างนั้นได้พระเจ้านั่นนะ เป็นปริศนาหมดเลยเนี่ยปริศนาธรรมหมดเลย ไม่ต้องมายุ่งยาก กับผมไม่ต้องมาเสียเวลาเป็นชั่วโมงนะผู้หญิงน่ะนะ <laughs> ไม่ต้องมาแต่งหน้าไม่ต้องเสียเวลาสบายหมดเลยว่างั้นแต่นี่เป็นปริศนาธรรมแล้ว นี่คือพระเจ้าเห็นไหม <coughs> สิ่งที่ต้องทำอย่างเดียวก็คือสมาธิ นะสมาธิเหมือนกันเลยญาติโยมก็เหมือนกัน <coughs> ทำไมต้องทำสมาธิเพราะว่าทำสมาธิเนี่ย มันมีพลังไงพวกเรา มันมีพลัง คิดมากๆเหนื่อยไหม เครียดไหม นั่นแหละ ไออาจารย์ถามเลยนะ เท่าแก่มีลูกน้องเป็น200-300คนเนี่ยนะ ลูกน้องเนี่ยแบกหามแบกปูนแบกอะไรต่างๆเนี่ยนะกับเท่าแก่ใคร ทุกข์มากกว่ากัน ฮะ เอาละสิ มีคนแบกของหนักๆแล้วฆ่าตัวตายไหม มีไหม แบกปูนหนักๆทำงานหนักๆแล้วฆ่าตัวตายแบกกระสอบข้าวสารแบกอาจารย์ทำมาหมดแล้วนะเมื่อก่อนตัวยิ่งเล็กกว่านี้อีกแบกข้าวโพดขึ้นรถ10 ล้อ6 ล้ออย่างเงี้ยกระดานแค่เนี้ยแค่เนี้ย ไม้กระดานน่ะเดินอ่อนๆด้วย เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยแบก102 กิโลนั่นนะ ไม่คิดฆ่าตัวตายนะ <laughs> เห็นไหม นี่แหละไอ้สาเหตุทั้งหลายมันอยู่ที่จิตก็บอกแล้วไง ทำไมถึงบอกว่าเราต้องแก่ทุกข์มากกว่านะเนาะก็คิดมากใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่คิดอย่างเดียวนะคิดคำนวณอยู่นั่นแหละโอ้ยได้ตอนนั้นตอนนี้เราไม่ได้เคยคิดเลยว่า ลูกน้องเขาได้เท่าไหร่ อาจารย์ถามเลยนะถามลูกศิษย์นี่แหละ ทำไมคุณจะคือที่ถามก็ไม่ใช่อะไรหรอกพอเขาไปวัดเงี้ยพอไปวัดก็นอนกลางศาลานั่นแหละโอ้ยอาจารย์สบายเหลือเกินมีความสุขเหลือเกินเอ้าทำไมอยู่บ้านมันมีความสุขเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็นี่เนี่ยเอ้า แล้วไม่นั่นไม่นี่ก็ได้เลยไม่ใช่เหรอ แล้วสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คำนวณไว้ในคุณที่สิ่งที่ วาดฝันไปเนี่ยมันได้ที่เราคิดไหม มีไหมพวกเรามีไหม มีได้สักเปอร์เซ็นต์ไหม มันไม่มีแล้วคุณจะคิดทำไมทำไมไม่คุณทำไม่ทำเหมือนลูกน้องอ่ะลูกน้องเขาได้เงินเท่าไหร่500 5 35 ก็ 15,000 เอง เดือนนึงนะ แล้วคุณอ่ะ ดังได้เท่าไหร่เงินเดือนได้เท่าไหร่ค่าของค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่างน้อยก็ได้300,000อาจารย์โอ้ 15,000 กับ 300,000 เนี่ยมันต่างกันนะแล้วเขานอนกี่ชั่วโมงนอนกี่ทุ่ม ตอนเย็นมันเลิกงานก็กินเหล้ากันแล้วอาจารย์ 2 ทุ่มเขาก็หลับแล้ว แล้วคุณหลับไหมคุณไม่ได้กินเหล้าหือ 5 ทุ่มยังไม่หลับอย่างงี้นะ แล้วตกลงจะหาทำไมหาให้เขามีความสุขเหรอ หาให้ลูกน้องมีความสุขแล้วตัวเองหาเงินมาเยอะกว่าเขาแต่ไม่มีความสุขนะโอ้ยใช้ผิดแล้ว บอกว่าอาจารย์บอกว่าโอ้ยคุณคิดผิดแล้วพุทธเจ้าบอกว่าไงสันตุฏฐีปะระมังทนัง ความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะพวกเรา ในหลวงรัชกาลที่9นั่นนะเศรษฐกิจพอเพียงนี่เอามาจากนี่แหละสันตุฏฐีปะระมังทนังซะว่าสันโดษสันโดษไม่ใช่สันโดษนี่มักน้อยอย่างนั้นไม่ใช่นะสันโดษแปลว่ายินดีตามมีตามได้ คุณได้เท่าไหร่คุณก็ยินดีตามนั้นมันไม่ได้มันก็ยินดีตามนั้น มีใครบ้างไม่อยากได้ก็บอกแล้วไงก็อยากจะได้หมดเลยใช่ไหมอยากจะรวยอยากจะได้หมดทุกมันเป็นที่เราได้อยากมันได้ที่เราอยากหรือเปล่า มันได้เพราะเราอยากหรือมันได้ตามเหตุ เฮ้ มันเป็นตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยนะสันตุฏฐีปรมังตนังความยินดีตามมีตามได้นี่เป็นทรัพย์อย่างยิ่ง เข้าใจไหม อย่างนี้นะถ้าอย่างนั้นก็เฒ่าแก่ก็มีความสุขลูกน้องก็มีความสุขที่ เพราะเราไม่นึกถึงตอนเป็นเด็กเนี่ย ตอนเป็นเด็กทุกข์มันทุกวันนี้ไหม อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไหมเด็กผูกโกรธไหม เด็กอาฆาตไหม ไม่อาฆาตนะ ร้องห่มร้องไห้ขัดอกขัดใจกันโน้สักตัวอะไรก็แป๊บเดียวก็หายอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเด็กกับเรานี่ ใครมีความรู้มากกว่ากัน พวกเรา <laughs> แล้วเด็กกับเราเนี่ยใครทุกข์มากกว่ากัน อ้าวพวกเราตอบอาจารย์เองนะ ไม่ได้บังคับนะ ทุกข์จากไหน ทุกข์จากไหน จากความคิดนะ ใช่แค่นี้แหละจบเลย เนี่ยมันจะไม่ใช่ยากนะแค่ทำสมาธิเห็นความเปรียบเทียบแค่นั้นแหละเหมือนที่อาจารย์เปรียบเทียบว่ากินเหล้ากับไม่กินเหล้าเลิกเหล้ากินสูบบุหรี่เลิกบุหรี่เหมือนกันน่ะอยู่กับความคิดกับอยู่กับความไม่คิดเนี่ยมันเห็นชัดไงว่าโอ้ยไม่อยากคิดเลย ไม่อยากคิดอะไรเลยว่างั้นเถอะ ทำไมอ่ะโดยเฉพาะพระเนี่ยจำเป็นต้องคิดอะไรไหม บิณฑบาตเอ๊ะจะบินยังไงนะ <laughs> มีไหมมีไหมบิณฑบาตสวดมนต์สวดพรได้คิดไหม ไม่ได้คิดเลยนะพอเราปัดกวาดเช็ดถูก็ไม่ได้คิดอย่างเงี้ยนะ เราอาจารย์ก็จะถาม บางทีก็สงสารหมู่พวกสงสารครูบาอาจารย์เหมือนกันนะทำไมพระองค์ให้ฉลาดให้สบายจะตายไปหาเรื่องนี่นะ ไม่ใช่หาเรื่องอะไรหรอกก็เรา เนี่ย เกลียดขี้ขี้ตามเกลียดความความถึงอาตมาเนี่ยนะ ตั้งใจไว้นะตั้งใจว่า ส่วนที่จะช่วยเหลือสังคมมันก็อยากจะช่วยเฉพาะโรงพยาบาลโรงเรียนอะไรทุนการศึกษาอะไรพวกนี้นะวัดไม่อยากจะช่วยหรอกมันเยอะมันเจริญแล้วคิดอย่างนี้นะที่ไหนได้ก็เกลียดขี้ขี้ตาม ไม่อยากจะให้พระนั่นไม่อยากจะให้วัดนั่นนะขอดีขอเยอะนั่นนะ ขอไม่ได้ก็โกรธนะ แต่ใช่ว่าวัดเขาเจริญกว่าอาตมาด้วยนะทีเนี้ย ขนาดผ้าเช็ดมือที่ในห้องน้ำเขายังดีกว่าผ้าเช็ดหน้าอาจารย์อีก กุฏิอาจารย์ก็ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่เปิด ไฟฟ้าพัดลมมันเพิ่งเปิดปีนี้แหละมันรู้สึกมันร้อนมันอบอ้าว แต่ไม่ร้อนมันไม่ร้อนนะเนี่ยเปิด10 นาที5 นาทีแล้วก็ปิด แต่2 ครั้งคืนนึงนะแต่ว่าปิดเปิดนิดเดียวนะมันเย็นแล้วก็ปิด นะ เนี่ยอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่อยาก ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าท่านสอนว่าไง ให้ยินดีตามมีตามได้ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ แล้วเราอยากจะได้มันได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ได้ตามที่เราอยากหรอกถ้ามันได้ตามที่เราอยากมันที่จะมาว่านั้นเท่าแก่ทำไมทุกข์ก็มันอยากได้ไง ถ้าไม่งั้นก็เป็นเศรษฐีหมดทุกคนนั่นทีใครไม่อยากจะเป็นเศรษฐีอ่ะ มีไหม ใครไม่อยากดีมีไหมถามหน่อยเถอะ ทุกเราไม่อยากดีเลยนะไม่ตอบเนี่ยนะ มีไหมก็อยากจะดีหมดทุกอย่างนะแต่มันได้ไหมล่ะทีเนี้ยนี่แหละเรียกว่าฟุ่มเฟือยความคิดฟุ่มเฟือยความคิดขาดทุน คิดแล้วไม่ได้มันก็ขาดทุนไง ไม่ต้องคิดแค่ทำเหตุแค่นั้นแหละได้ยังไงก็อย่างนั้น ไม่ได้ก็ไม่ได้อย่างนี้นะเหมือนกันเลยนะภายในเรากับภายนอกเหมือนกันเลย เขาเรียกว่า <coughs> อุปาทินกสังขารสังขารที่มีใจครองก็คือสัตว์ มนุษย์ เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายก็แล้วก็มีใจครอง สิ่งที่ไม่มีใจครองคืออนุปาเทนกสังขารนั่นนี่ไงพวกนี้ไม่มีใจครองเนี่ย พวกมีใจครองแต่ว่ามันมีนะทีเนี้ย มันมีพวกเราไปเอาให้มีวิญญาณหมดเลย รถโดนชนกันโอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน <laughs> ใช่ไหม มีวิญญาณทันทีเลยนะทั้งที่เขาไม่มีวิญญาณนั่นนะสิ่งของต่างๆที่ไม่มีวิญญาณนั่นนะแต่ว่ามันมีเราไปใส่วิญญาณใส่เขาอย่างนี้นะ เห็นไหมอย่างนี้นะพวกเรานี่ง่ายๆเองนะ ง่ายๆ3 3 3ก็คือ ศีลสมาธิต้องทำสำหรับพระนะปัญญาไม่ต้องทำมันเกิดขึ้นมาเอง กิเลส กรรมวิบากกิเลสมีกิเลสไม่ทำมันก็ไม่มีผล ทำอย่างเดียวก็คือทำกรรม ทำกรรมแล้วทำกรรมอะไรกรรมดี ของเราเนี่ยนะเราทำกรรมดี แล้วก็ปริยัติ เห็นไหมเยอะแยะมากมาย ปริยัตินะที่เรียนตรีโทเอกหรือว่าปริญญาธรรม9ประโยคอันนี้สำหรับพระนะ พวกเราก็คือปริยัติทั้งนั้นแหละได้ยินได้ฟังปริยัติ เยอะไหม เยอะ แต่สิ่งที่ให้ทำทีเนี้ย รู้เฉยๆรู้ไม่ทำไม่มีผลเลยทำก็เรียกว่าปฏิบัติ ปริยัติปฏิบัติเราก็มีผลคือปฏิเวท แล้วฝ่ายปริยัติจริงๆเนี่ย ไม่ทำงี้นะ เราเยอะไหมกับฝ่ายที่ปฏิบัติจริงๆทีเนี้ย ต่างกันมากเลยเทียบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยนะ พระประมาณสัก200,000 กว่าเดี๋ยวนี้นะในภาษาก็จะประมาณ300,000 กว่า ไอ้200,000 กว่าจะ มาลดเรื่องของเรื่องการปฏิบัติอีก <laughs> ไม่รู้จะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์เทียบเปอร์เซ็นต์แทบไม่ได้ว่างั้นเถอะอย่างนี้นะพวกเราอาจารย์พูดตามภูมิอาจารย์หรอกมาพูดตามภูมิอาตมาคืออาตมาเป็นคนมีความรู้น้อย แต่ว่าสิ่งที่รู้ในควรที่จะทำไง อันความรู้รู้กระจ่างเพียงอย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดใช่ไหมแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลอาจจะชักเชิดชูฟูสกลถึงกุจนพงไพร่คงได้ดีเห็นไหม มันก็สรุปแล้วก็คือ ไอ <coughs> อามิสสุขคือสุขในทางโลกเนี่ยนะไม่ได้ต่างกันเลยว่างั้นเถอะคนยากคนจนเนี่ยนะไม่ต่างกันเลยบางทีอาจารย์สังเกตดูนะมาสังเกตดูนะ คนร่ำคนรวยนี่ทุกข์มากกว่าคนจนอีก ญาติโยมไปหาอาตมาชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะชาวไร่ชาวนาไม่มีใครบ่นให้ฟังนะ แต่คนที่มีฐานะมียศมีเกียรติเนี่ยบ่นนะบ่นเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่อาจารย์ก็งงเหมือนกัน งง ลูก30 ปี40 ปีจะไปบวช5 วันอยู่วัด5 วันเนี่ยนะโอ้ยขนญาติพี่น้องไปส่ง <laughs> ไปส่งไปรับอย่างเงี้ยนะโอ้ยตายตายตายหรอกเนี่ย <coughs> ต้องหาที่อยู่ต้องอะไรต้องอยู่ป่าแท้ๆวัดป่าน่ะ ท่านไม่มีชักโครก ท่านไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น อาจารย์บอกว่าโยมลูกโยมอายุเท่าไหร่40 ปี จะมาอยู่กี่วัน7 วันโยมมันไม่สะดวกเอากลับไปซะเอากลับไปอาจารย์ว่าไง แล้วสมมติว่าตั้งเครื่องไอ้ทำน้ำอุ่นไว้ถ้าลูกคุณหนีแล้วใครใช้ทีเนี้ย มดก็เข้าไปในมดมันชอบนะเครื่องพวกนี้ในป่าในมดชอบเข้าไปหมดเลยนะเข้าไปอยู่ตามเครื่องเนี้ยอย่างนี้นะเราแค่โคกอย่างนี้นะโอ้ยอาจารย์ก็ยังไม่มีชักโครกเลยอาจารย์ก็ยังยองอยู่เลยเนี่ยจะให้ทำยังไงหรอ คือจริงๆนะลูกเขาอาจจะไม่คิดหรอกแต่พ่อแม่มันเป็นเองไง โดยเฉพาะคนรวยคนมีเงินนะคนมีเงินคนมียศมีเกียรติเป็นอย่างนี้หมดเลยนะพวกเรานะ